สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทย แต่ก่อนที่จะขายแปลงที่ดินนะครับเดี๋ยวผมพาชมวิวสวยๆก่อนเพราะว่าตอนนี้ครับพระอาทิตย์กำลังตกดินตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงกว่าๆแล้วนะครับกำลังเห็นแสงเนี่ยลดน้อยลงเรื่อยๆสาดส่องมานะครับเป็นแสงสีส้มแล้วก็มีวิวเขาเป็นวนอุทยานถ้ำเขาน้อยนะครับอยู่ตรงนี้นี่เองใกล้เรามากนะครับเพียงแค่ประมาณ 2-3 กิโลเมตรเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่บริเวณเขตวนอุทยานเขาน้อยนะครับแล้วก็แปลงนี้ครับเขาจะอยู่ในเขตโซนของหมู่บ้านเนี่ยครับอันนี้ก็เพื่อนบ้านนะครับเข้ามาตรงปากทางทางด้านนี้ก็เพื่อนบ้านระยะทางจากถนนลาดยางเข้ามานะครับเพียงแค่200 เมตรเท่านั้นนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเข้ามาถนนสาธารณะเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ6 เมตรเราจะสามารถมองเห็นนะครับมีไฟฟ้าเข้ามาแล้วแล้วก็น้ำประปาเนี่ยเข้ามาแล้วแล้วก็มีเพื่อนบ้าน ข้างๆเราเนี่ยอีกหนึ่งหลังคาเรือนนะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินแบบชาวบ้านเลยนะครับเขาฝากขายมาวันนี้เจ้าของเขาต้องการขายเนื้อที่แปลงเนี่ยอยู่ที่2ไร่นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จเรื่องของราคานะครับ2ไร่เนี่ยขายเหมารวมไปเลยก็ 950,000 ตกเฉลี่ยไร่ละประมาณ 400,000 470,000 กว่าๆนะครับผมแล้วแปลงเนี่ยเขามีล้อมรั้วเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วก็ประตูเนี่ยครับเป็นประตูแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตรงบริเวณช่วงนี้นะครับตรงเนี้ยเขาถมเอาไว้นะครับเท่ากับเสมอของถนนสาธารณะเลยนะครับทางด้านเนี่ยเขาก็จะขุดบ่ออยู่ลูกหนึ่งขึ้นมานะครับแต่ต้องบอกนะครับด้วยความที่ว่าที่ดินแปลงนี้ครับเป็นที่ดินที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยถึง103 เมตรทำให้ที่ดินบริเวณเขตนี้นะครับไม่เหมาะสำหรับการที่จะขุดบ่อนะครับแล้วก็เก็บกักน้ำแต่สามารถใช้วิธีการที่ปูผ้ายางแบบนี้ได้นะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าแปลงเนี่ยเขารอเฉพาะช่วงจังหวะของน้ำฝนนะครับเพราะฉะนั้นครับน้ำที่ได้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเต็มแปลงสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าที่ดินเนี่ยเขาอยู่ระดับสูงกว่าน้ำทะเลมากจริงๆแล้วที่ดินแถวเนี้ยน้ำไม่ท่วมด้วย ถ้าเกิดว่าอยากให้น้ำเต็มแปลงนะครับผมแนะนำสำหรับคนที่อยากจะทำการเกษตรแบบผสมผสานไปด้วยในตัวนะครับให้เจาะบาดาลครับเจาะบาดาลเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาพักน้ำไว้ที่ สระน้ำลูกนี้นะครับแล้วค่อยนำน้ำขึ้นมาใช้จะต้องมีการพักน้ำก่อนนะครับแต่ว่าดินแถวเนี้ยต้องบอกว่าดินดีสังเกตด้านหน้าทางด้านเนี่ยครับเขาปลูกทองอุไรเอาไว้ทองอุไรเนี่ยอายุประมาณราวๆ2 ปีทองอุไรเนี่ยมีดอกแทบจะตลอดทั้งปีอยู่แล้วแล้วก็ออกดอกเยอะออกดอกมากนะครับเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยเราจะเห็นว่าเขาอ่ะมีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าดินมันดีจริงๆดินที่ขุดขึ้นมาได้เป็นลักษณะของดินปนทรายแต่ว่าในเรื่องของแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเหมาะแก่การปลูกต้นไม้แล้วเราก็จะเห็นนะครับมีไผ่ที่อยู่ด้านหน้าตอนนี้ถ้ามองไม่เห็นเนี่ยต้องขออภัยเพราะเนื่องจากว่าตอนเนี้ยมันช่วงหน้าหนาวนะครับอากาศของราชบุรีนะครับตื่นเช้ามาเนี่ย18 องศา 20 องศา อันนี้คือในเขตของละแวกโพธารามจอมบึงนะถือว่าเย็นมากเช้ามาเนี่ยบนหลังคารถผมครับมีไอน้ำนะครับหยดลงมาติ้งติ้งติ้งพื้นล่างเนี่ยเปียกเชียวนะครับผม อย่างนะตอนเนี้ยมันจะมืดเร็วไปหน่อยนะครับอันนี้ก็จะได้เห็นวิวเขาอีกลูกหนึ่งนะครับวิวเขาลูกเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งของถนนทางหลวงชนบทซึ่งของเราอะถ้าเกิดขับรถออกไปทางด้านเนี่ยจะห่างจากถนนทางหลวงชนบทเนี่ยเพียงแค่400 เมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็บริเวณย่านเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเป็นเขตชุมชนอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ อยู่ในเขตชุมชนเนี่ย200 เมตรตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านหลังคาเรือนแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกไปตรงสี่แยกไฟแดงหนองกวางที่มีทั้งอบต.มีทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็มีวัดมีโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนชั้นประถมห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ 2.2 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ใกล้กับโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มเนี่ย15 กิโลเมตรจากกรุงเทพเนี่ย108 กิโลเมตรนะครับทีนี้ตรงจุดบริเวณเนี่ยที่ท่านเห็นนะครับแนวจากบริเวณเนี่ยเนื้อที่ประมาณ1ไร่ที่ได้ถูกพัฒนาถมเอาไว้แล้วนะครับเพราะว่าเขาขุดบ่อตรงด้านนี้มาแล้วก็ขึ้นมาถมด้วยจนช่วงบริเวณตรงเนี้ยมันเป็นเนินค่อยๆขึ้นมาจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะสูงกว่าถนนแล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นจุดตัดครึ่งแปลงนะครับที่ ต้องบอกว่าเกือบครึ่งอ่ะเนี่ยจุดตัดครึ่งแปลงที่เราลงมาข้างล่างปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือพื้นดินเดิมเพราะฉะนั้นคือดินที่ได้มาเนี่ยที่เขาถมเนี่ยประมาณ60 เซนติเมตรจากดินเดิมแล้วก็ตอนเนี้ยสูงกว่าถนนแล้วด้วยอ่ะเขาปลูกทางด้านนี้นะครับมีแนวต้นสักเอาไว้แล้วอายุเนี่ยประมาณราวๆ2 ปีนะครับในแปลงนี้มีอะไรบ้างต้องขอบอกว่าเดินได้ไม่ทั่วจริงๆเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขามาทยอยตัดหญ้าค่อยๆตัดหญ้าให้นะครับเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยก็ต้นหญ้าเนี่ยจะล้มหมดแล้วก็จะเหลือต้นไม้ที่เห็นอยู่ก็จะมีต้นสักนะครับประมาณ10 กว่าต้นในแปลงนี้ก็ยังมีพยุงนะครับแล้วก็จะมีต้นยางนาที่ปลูกเอาไว้แล้วก็จะมีต้นมะม่วงซึ่งต้นมะม่วงเนี่ยจะเยอะหน่อยประมาณราวๆ30 กว่าต้นนะครับผมแต่ต้องขออภัยว่าเดินได้ไม่ทั่วจริงๆนะครับให้เห็นประมาณราวๆนี้ความที่ว่าแปลงเนี่ยเป็นเนื้อที่2 ไร่ใช่ไหมครับด้านหน้าเขาจะติดกับถนนสาธารณะนะครับซึ่งถนนสาธารณะกว้างประมาณราวๆ6 เมตรรูปแปลงเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆด้านหน้านะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ42 เมตรนะครับแล้วก็หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ความลึกของตลอดทั้งแปลงเนี่ยอยู่ประมาณราวๆ76 เมตร ถือว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สมส่วนอยู่ เนื้อที่นะครับบนเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส4จเนี่ยก็คือ 2 ไร่ ราคาเหมารวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ 950,000 บาทเท่านั้นจ่ายแค่นี้จริงๆ ค่าโอนค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับทางด้านผู้เป็นเจ้าของแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกอยู่ณย่านแถวนี้เลยนะครับผม แปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่มีทั้งไฟฟ้าน้ำประปานะครับผ่านหน้าแปลงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้3ด้าน ส่วนอีกด้านหนึ่งอ่ะที่ไม่ได้ล้อมอ่ะเป็นเพราะว่าเพื่อนบ้านอ่ะเขาล้อมเอาไว้เป็นรั้วเมทัลชีตนะครับเราก็เลยได้รับผลพลอยได้ไปด้วยนะครับเราก็มีเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักนะครับปลูกบ้านเอาไว้ประมาณ2ชั้น มีขึ้นไปดูดาวนะครับเพราะว่าแถบเนี่ยต้องบอกว่าตอนคืนเนี่ยเวลาที่ไฟดับสนิทเนี่ย ดวงดาวเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นเพราะว่าอยู่ใกล้กับวนอุทยานเขาน้อยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจที่ดินแปลงเนี่ยอยากให้ลองนัดเข้ามาชมกันนะครับกับผมณัชนนท์ 0922635563 แจ้งนัดล่วงหน้าสัก1วันนะครับหรือว่าจะโทรติดต่อได้ที่เบอร์ทีมงานนะครับผมที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจแล้วก็สามารถทักทายเข้ามาคุยใน LINE Official Account ได้หรือ ตอนนี้ง่ายๆเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนบนหน้าจอทีมงานขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตอนนี้สแกนปุ๊บติดปั๊บแล้วก็สอบถามเข้ามาได้เลยข้อมูล แม้กระทั่งไม่เกี่ยวกับแปลงที่ดินของเรานะครับอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ที่ดินอื่นๆปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับกับทีมงานเราบ้านและที่ดินทำเลดี วันนี้ฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel กดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราวันนี้ผมณัชนนท์และทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับพร้อมกับ วิวภูเขาสวยๆไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย